เอ่อพอจะขึ้นบันได
เนี่ย
รู้สึกแย่ นี่เลย
ใต้ชานบ้านพอดีอะ
ผีล้านเปอร์เซ็นต์
ลองไปดูกันดิ
ยังไงก็ผี เพราะยังไม่เห็นคนที่นอนติดเตียงนะ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวกี้กับเจมส์ค่อยนะมือหน้าเลยว่ะ
เดี๋ยวผมเข้าก่อนก็ได้ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะหมอปลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
อันนี้คือใครคนส่งเรื่องนะแม่ทองคำคือคนส่งเรื่องมานะครับ เอาเป็นว่าวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะเข้าไปบุกและช่วยเหลือเคสกันกับคู่ซ่าปลาลุยเดี๋ยวเราเข้าไปเจอยายทองคำกันเลยเนาะโอเคครับไปครับ
ไป โอเคครับ
ทางนี้นะทางนี้ทางนี้
อ้าว
อ่ะนี่น่าจะรออยู่ด้านบนแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ่อพอจะขึ้นบันได
เนี่ย
รู้สึกแย่ นี่เลย
ใต้ชานบ้านพอดีอะ
ผีล้านเปอร์เซ็นต์
ลองไปดูกันดิ
ยังไงก็ผี เพราะยังไม่เห็นคนที่นอนติดเตียงนะ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวกี้กับเจมส์ค่อยนะมือหน้าเลยว่ะ
เดี๋ยวผมเข้าก่อนก็ได้ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่
สวัสดีค่ะหมอปลาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
อันนี้คือใครคนส่งเรื่องนะแม่ทองคำคือคนส่งเรื่องมานะครับ
แม่ทองคำเป็นลูกหรือ
เป็นลูกสะใภ้
หลังจากส่งเรื่องไปพี่เจอเหตุการณ์แปลกๆไหม
ก็มีแปลกเขาจะละเมอเห็นแต่ผี
ตัวพี่เองอ่ะ
ไม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะหลายเคสนะ คนส่งเรื่องอ่ะก่อนที่เราจะมาเนี่ยมาเล่นงานคนส่งเรื่องไงนะ หน้ามืดเมื่อกี้น้ำท่าหน้ามืดแม่มีลูกกี่คน
สี่คน
สี่คน
แล้วอยู่ตรงบริเวณนี้กี่กี่คน
สามคน
แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหน
คนอยู่กรุงเทพ เขามาไม่ค่อยได้เขาเป็น
อัมพฤกษ์
อัมพฤกษ์อัมพาต
แล้วคือก่อนหน้านั้นแกไปทำอะไรครับก่อนที่แกจะติดเตียงแกเลี้ยงผีมีความเชื่ออะไรบ้างไหมที่บ้านเราเนี่ย
ก็มีแต่เลี้ยงผีปู่ย่า
เลี้ยงผีปู่ย่า
วันที่สองเนี่ยจะเลี้ยงแหละ
ซึ่งวันนี้วันที่วันนี้วันที่สามสิบอีกสองวันที่บ้านนี้จะมีการทำพิธีเลี้ยงผี
โอ้ยเนี่ย
เขาจะเลี้ยงผีเลี้ยง
อ๋อแม่เป็นคนเลี้ยงผี
จะเลี้ยงทุกปี
จะเลี้ยงทุกปี
เขาไม่เรียกว่าเลี้ยงผีก็เลี้ยงปู่ย่าตายายอะไรอย่างนี้
เอ่อแม่เป็นคนที่ดูแลยายโดยตรงเลยถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
คือหนักสุดนี่เป็นยังไงบ้าง
หนักสุดแกก็เหมือนแก ละเมอแล้วทุรนทุรายดิ้นเต็มบ้านเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าเขาไปข้างนอกมาไปที่ไหนเขาไปเล็บเขาเนี่ยมันจะเรียกอะไรจะเปิด
เล็บเปิดมีแผลเหรอ
มีค่ะ
เลือดไหลด้วย
เหมือนโดนไปฉุดหินพวกดิน
เออ
ใช่
นั้นหรือเปล่า
แล้วมีพวกดินติดอยู่ไหม
ไม่มีดินอ่ะมันมีแต่เลือดเล็บ
พี่ถามหน่อยดิ ตั้งแต่แกนอนติดเตียงอ่ะเคยมีชาวบ้านเห็นแกเวลากลางคืนว่าเดินไปตรงไหนบ้างไหม
ไม่มีนะไม่มีใครมาพูดอ่ะไม่มี
แล้วที่ทีมงานบอกว่า ข้าวแกไม่กิน
เขาบอกเขากินไก่มาแล้วเขาอิ่มแล้วเขาไม่กินข้าวเขากินไก่มาสามตัวแล้ว
ฮะ
แล้วแถวนี้มีเรื่องปอบเหรอครับ
เราก็ไม่
มีสมัย
มันนานมาแล้วอ่ะ
รุ่นปู่รุ่นย่าพูดง่ายๆก็คือนานมาแล้วอ่ะมันก็น่าจะมี แต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเราก็ไม่เคยเห็น
อืม ยังไงพี่เราจะเข้าไปดูตัวยาย
เข้าไปดูหน่อยไหมดีขึ้นยัง
นั้นเดี๋ยวให้แม่ให้ให้แม่ทองคำพาไปเจอคุณยายทองคำเนาะ
ค่ะ
ชื่อเดียวกัน
แต่คนละนามสกุล
ชื่อเดียวกัน
ลูกสะใภ้กับแม่ผัว
ชื่อเดียวกัน
แสดงเขาเลือกแล้ว
นะครับ
จะถอด
เดี๋ยวนำเลยครับ
ค่ะเชิญค่ะหมอปลา